จ๊ะเอ๋ โอ้ย ร้อนแทบแย่ แนวแก้ข่อยกะเสียครับผม โอ้ยเนาะ เรียมตา สวัสดีอย่างเป็นทางการนะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4 โมงเย็นโดยประมาณครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับ โรงวัวไม่ ณ ที่นี้นะ เฮ้ยนะ โพดโพ เอา วันนี้ผู้บ่าวจะมาเก็บแตงไทยครับเนาะ โอ้ย วันนี้โอ้กะแดดร่มลมตก ได้เวลาทำการทำงานของผมแล้ว รู้เรื่องนะครับนะ เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอด ถ้าเกิดตัดหลอดมันคงดีต่อใจ เชียบ โอ้ยนะ ผมเริ่มเมา ผมเริ่มวินหัวแล้วครับนะ โอ้ วินแดดครับ วินแดด รู้จักหรือเปล่าครับว่าวินแดด อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงแต่ไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่ครับ โอ้ย โพดโพ เรามาเช็คของดีกว่านะครับนะ ว่าของเราครบหรือเปล่า ขณะนี้เราอยู่ที่ดงหลอดดูดแนวแก้ โอ้ ไม่ใช่ โอ้ย โพดโพ โอ้ แม่สาวน้อย เราเจอแตงนะ ปะโถ โอ้ โอ้ นี่ไม่ได้เลย บินได้ โอเคนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็เดิน นี่ครับ เขาเรียกว่าสวนของผมนะครับเนาะ โอ้ย นี่ไม่ใช่โรงหลอดดูดแนวแก้นะครับนะ โอ้ ข้าวโพดไหม โอ้ย นี่ก็จะเป็นข้าวโพดครับ พอเพียงแต่ไม่ค่อยจะพอใช้ครับผม โอ้ย มีหมอยพร้อมครับ บ่ปานคนเนี่ย อันนี้จะเรียกว่าหมอยข้าวโพด ขออนุญาตจังไรนะครับ ถ้าบ่จังไรก็ไม่จบ โอ้ย นี่ อันนี้น่าจะเป็นใบกลางคนเลยนะครับ หมอยมันเริ่มจะร่วงแล้ว โอ้ย หามกันนะ นะ เชียบ โอเค เราเดินไปอีกปะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นผู้สาว น่าจะเลยผู้สาวส่ำน้อยมาหน่อยหนึ่งครับ เพราะมันอ้อๆ อยู่นะ อุ้ย หมอยกำลังอุ้ยๆ เลยครับ เขาเรียกว่าหมอยข้าวโพด ไม่ใช่จังไรนะครับเนี่ย หมอยเขาเรียกว่าหมอยจริงนะ แต่ของคนมัน เอ้า ทำไมมันไม่เหมือนคน ของคนมันดำนะ เฮ้ย โพดโพ โอเคนะครับนะ เขาเรียกว่าหยิกแกมหยอกครับ อุยตะ อันนี้จะเป็นอีหยังวะ อันนี้จะเป็นฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง ไม่ใช่ฟักยูนะครับ ฟักทองนะ โอ้ย แบตจะหมดแล้วครับนะ แต่คนยังแบตไม่หมดนะ ไฟผมยังแรงครับผม โอเคครับ เราจะเก็บ เราจะได้เอาไปขายหรือเปล่าไม่รู้นะ มาดูกันครับเนาะ โอ้ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียง แต่ไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่ โอ้ย ลูกนี้เป็นไงวะ โอ้ย โอ้ย ไม่นะ แม่สาวน้อย นี่ครับ หนึ่งเมล็ดครับเนาะ สนนราคาที่ 5 บาทครับนี่ 5 บาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจ เชียบ ปะ ย่างครับ เว้ย กูมาเนี่ย <laughs> ตอนนั้นต้นสั้นนะครับนะ โอ้ย ครับ ว่าปลูกแตงกับ อุ้ย แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆ หวานๆ เชิญรับประทาน ขี้แตกขี้แตน สตอรี่เพิ่มโพสต์ใหม่ เบ้ย ผู้ใดล่ะ <laughs> แฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับนะ นี่ แตงโม แตงโม นี่ไม่ใช่แตงโมจินตหรานะครับ แตงโมอย่างวะ แตงโมต่ายอรทัย เฮ้ย โพด โอ้ หามก็ของผม โอเคนะครับ เราจะเดินต่อครับ โอ้ นี่แหละครับ อ้าว เราจะปลูกไว้ ก็พอสมควร สมควรแล้วครับ นี่ครับ เห็นอย่างนี้นะ พี่ติดถนนลาดยางนะครับ ผมดูไกลข้างเนี้ยประหลัดผมได้แก้ว เป็นล้านครับผมเนี่ย ไม่อยากจะบอกเลย แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆ หวานๆ เชิญรับประทาน ถึกอกถึกใจ เอ้ย แตงโมต่ายอรทัยมาใหม่ โอ้ แม่น นี่ครับ แตงโมนะครับนะ นี่จะเป็นเขาเรียกว่าพันธุ์บางเบิดนะครับเนาะ นี่ครับ ด้วยอะไรไล่นี่แม่นเด้ ลูกต่อไปจะเป็นยังไง โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ ไม่ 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 <laughs> เราจะเก็บเลยครับนะ โอ้ย นะ อย่างนี้ละ หนึ่งเมล็ดนี่ครับ เทคนิคการเก็บง่ายๆ นะครับ ผู้บ่าวมักแก้นะครับเนาะ ผมเชื่อหลายๆ คนมักแก้เหมือนกันกับผมครับนี่แหละ นี่ โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย นานแลนาดำ <laughs> มันรอนะครับ ต้องเป็นแต่สีแสบก่อนครับ โอเคนะครับ นี่ละ มันจะล้นขวดนี่ หอมจะบอกใครเชียวครับ นี่หอมครับ หอมดี สองเมล็ดนะครับนะ โอเค เราจะเดินไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ ขณะนี้เราเดินมาเจอแตงไทย ไม่ใช่แตงจริง หรือแตงเขมร หรือแตงแกว หรือแตงจีนห่อ นี่ได้ปะ โอ้ อันนี้จะยังไม่ได้นะครับ มันยังบ่ล้นขวดนะ มันจะ <clears throat> เขาเรียกว่ายังสุกไม่ได้ที่ มันจะไม่หอมครับนะ ใจเยาประหยัดจะต้องพอขอด้วยครับผม รู้เรื่อง อันจะเป็น นี่จะเป็นลูกดิบนะครับ โอ้ นี่ครับ นี่ โอ้ แม่สาวน้อย ไม่ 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 เราเจอแตงไทยอีกแล้ว โอ้ ไม่ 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 แม่สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 อ๋อ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับนะ หนึ่งเมล็ดครับ เอ้ย เหลียงพอปานดาก เอ้ย เหลียงพอปานหลวงพี่ครับนี่ <laughs> เหลียงพอปานหลวงพี่ตามกับหลวงพี่ลินตัว <laughs> โอ้ย นะ หยอกเนี่ยนะหลวงพี่นะ ถ้าไม่รักไม่หยอกครับนะ แต่ <laughs> โอเคนะ เดินต่อไป โอ้ นี่ครับ ได้อยู่นะ พูดอะไรล่ะ ผมมันอาบังไหมครับ <laughs> เขาบอกอยากกู้ตังค์ให้ไปหาอาบัง อยากแก้ของจังให้ไปหาเฮียเอครับผม รู้เรื่องเชียบ โอ้ นี่ลูกนี่เป็นไง นี่ลูกมันเป็นไงครับเนาะ อันนี้ยังไม่ได้นะครับนี่ มันยังไม่สุกเนาะ ยังครับผม เมื่อกี้เก็บไปขายได้ 40 บาท ขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจเชียบ โอเค นี่อาจจะมี อันนี้เขาเรียกว่าถั่วปี หรือว่าถั่วเดือน หรือว่าถั่วครึ่งเดือนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ยังไม่ได้ครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟ เพลี้ย เพลี้ยมันลงครับ โอ้ แต่ก็ได้อยู่นะ นี่แหละครับเนาะ ครับ พอได้แก้ด้วยครับ นี่แหละครับว่า นี่ขายวันละนิดหน่อยพอได้แก้ โอ้ นี่ครับนะ อยากผูกคอตาย ใต้ต้นบะเขือคืน ไม่มีครับ ไม่มีลูกเนาะ ไป ย่างครับผม ไป ย่างครับ โอ้ น่าจะได้แค่นี้แหละผมว่าเนาะ โอเคนะครับนะ เราจะจบการทำงานของผม นี่ผู้บ่าวลุยสวนครับเนาะ โอ้ นี่ลูกไม่ได้ โอ้ ไม่ ไม่ สาวน้อย ไม่ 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 โอ้ นี่ยังไม่ได้ครับ มันยังบ่ล้นขวดเนาะ นี่ครับ หอมคักหอมดี <laughs> โอ้ย นอนนอนก็หอมครับ ลูกนี้เป็นไงวะ อ๋อ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับเนาะ โพดโพ โพดโพ บักโม บักแตง บักเขือ ก็ไม่ ไม่ สาวน้อย ไม่ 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 เราเจออีกแล้ว เราเจอดงดอดดูดแนวแก้ เอาเงิน เรามาเช็คของกันนะครับ เป็นไงของครบไหมทิศ เป็นไง โอ้ย ยังไม่ได้ครับเนาะ คือคันดัน <laughs> โอเคนะครับเนาะ นี่ก็เจออีกแล้วครับนี่ ว้าว ไม่ ไม่ สาวน้อย โอ้ วันนี้ก็ได้แล้วครับเนาะ เดี๋ยวผมจะยังไม่เก็บนะครับ ผมทำท่าบ่เห็นเขานะ แล้วคือการทำท่านะ บ่ได้บ่วะ นี่เป็นไง โอ้ เป็นไง โอ้ มาคือ มาคือ โอ้ จะได้หรือเปล่านะ โอ้ มันเนี่ยดอกผักก็มีครับนี่ ดอกฟักทองก็มี ใช่ดอกฟักอยู่นะครับ ไม่ใช่ดอกทองหรือดอกอะไร แต่เป็นดอกฟักทอง เดี๋ยวผมจะเก็บเลยนะครับ โอเคนะครับนะ ถ้ามาฝากพี่ฝากน้องเหมือนกันมันดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดแก้ โอ้ มันกดแชร์นะครับนะ ถ้าผู้สาวส่ำน้อยมักแก้ แม่ฮ้างมักแก้ แม่ลูกอ่อนมักแก้ แม่มานมักแก้ ผู้เฒ่ามักแก้ เด็กน้อยมักแก้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ผมจะตามไปแก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียว สวัสดีว่ามักแก้